สุดยอดครับ สวัสดีครับ ช่องภูผาเหมยครับ วันนี้นะครับเรามีสิ่งดีๆอีกแล้ว ยุคนี้นะครับต้องประหยัดนะครับ เตานะครับไม้ชิ้นเล็กๆก็สามารถ หุงต้มได้นะครับ ชื่อว่าเตาชีวมวลเห็นไหมครับ ไฟลุกสวยมากนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูนะครับ บอกสูตรนะครับ ขั้นตอนทำนะครับ เศษวัสดุต่างๆนะครับ ไม่ได้ซื้อหา ราคาแพงเลยนะครับ นี่ครับปี๊บครับ ปี๊บสูงก็ได้นะครับ กระป๋องนะครับ กระป๋องสีนะครับแบบยาวหน่อยนะครับ กรรไกรตัดนะครับ ค้อน มีค้อน มีสิ่วนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ ไม่มากเลยนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับคือตะปูนะครับ ตะปู4นิ้วนะครับ ไว้ตอกนะครับ นี่คือขั้นตอนดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะได้ เห็นว่าง่ายมากเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ กรีดแล้วนะครับขีดวงกลมนะครับ กรีดวงกลมเราจะหานะครับปิ๊บที่ดีๆมากๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับของที่เหลือใช้ของที่มีตามบ้านใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะมันราคาไม่แพงเลย แต่ประหยัดนะครับ เวลาเราเจาะนะครับ ใช้สิ่วก่อนนะครับ สิ่วข้างในเส้นนะครับ เพื่อจะ ให้ ไม่หลวมนะครับเวลาเราใส่กระป๋องลงไปนะครับ ดูนะครับ ออกแล้วนะครับเนี่ย ง่ายไหมครับ ปิ๊บนะครับปิ๊บที่เรา ทิ้งแล้วกระป๋องนะครับกระป๋องสี นี่ขั้นตอนนะครับ ใช้ค้อนนะครับ นะครับ เพื่อ พวกคมพวกอะไรต่างๆของมันจะไม่ให้ ทำร้าย ถูกมือของเรานะครับ ถูกมือแล้วก็ บาดเจ็บได้นะครับ ข้างๆนะครับข้างๆกระป๋องก็ เจาะเหมือนกันนะครับเรียง3นะครับเรียง3เรียง3ข้างบนข้างล่าง ที่ก้นนะครับก็เจาะเหมือนกันนะครับ ก้นนี้เจาะเป็น เต็มเลยนะครับเต็มพื้นที่เลย เป็นรูเฟียนเลยนะครับ เพื่อจะให้ลมนะครับลมระบายขึ้นครับ ง่ายมากครับ ทำเองครับได้ ง่ายมาก นี่ครับเต็มพื้นที่แล้ว เต็มแล้วครับ เศษไม้เล็กๆนะครับ หุงต้มได้นะครับ หุงต้มร้อนครับไม่ถึง10นาที5นาทีครับ ประหยัดมากไม้ชิ้นเล็กๆไม่ควรทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเอามาใส่เลยครับ เพราะเราแต่งไว้ดีแล้วนะครับ เรา ทำขอบทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ว่า มีอีกนะครับ ช่องอากาศนะครับทั้งข้าง เดี๋ยวก่อนดูช่องอากาศก่อน ช่องอากาศก็ ดูปี๊บของเรานะครับ ไม่ต้องใหญ่มากเล็กมากครับ ประมาณ10นะครับ15เซนครับ ความยาว นะครับ ความกว้างก็ประมาณ 5-6 เซนก็ได้นะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้เพราะเรามีฝานะครับ ขีดก่อนนะครับขีด เพื่อเราจะได้เปิดง่ายนะครับเจาะง่าย เพื่อความสวยงามด้วยเราจะใช้ปิ๊บที่สวยๆก็ได้นะครับ นี่ครับนี่ ง่ายมากนะครับ ท่านผู้ชมไปทำดูนะครับ ประหยัดด้วย ยุคนี้นะครับยุคควรที่จะประหยัดนะครับ เศษไม้ก็สามารถหุงต้มได้ ไม่ต้องใช้ ไม้เยอะเลย เจาะเองนะครับเจาะแล้วใช้กรรไกรก็ได้นะครับ นะครับกรรไกรตัดสังกะสีนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เราไม่ตัดออกนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ลมเข้าถ้าหากนะครับอยากให้ไฟไม่ลุกมากนะครับไม่ลุกมากก็พับลงนิดหน่อยนะครับหรือว่าจะเอาขึ้นสุด ไฟก็จะลุกขึ้นมากเลยนะครับ เอาลงเลย นะครับ ถ้าใครนะครับดูไม่ทันนะครับก็สามารถกลับไปดูใหม่ได้นะครับ ง่ายง่ายไหมครับ ง่ายไหมครับ ขั้นตอนนะครับ บอกให้ละเอียดเลยนะครับสูตรนะครับ ไม่ให้งงนะครับ ที่ตั้งนะครับที่ตั้งเตานะครับ ตั้งเตาแก๊สของเรานะครับ นี่ไงตรงนี้เราจะเอาโคลนนะครับผสมแกลบนะครับดินนะครับเหนียวก็ได้นะครับผสมแกลบโปะก่อนเพื่อจะไม่ให้ควันขึ้นก็ได้นะครับ เราถึงเอา ที่วางเตาแก๊สมาวางนะครับ เพื่อจะเอาหม้อตั้งเพื่อง่ายนะครับนี่สูตรที่ง่ายมากเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนนะครับ วัสดุนะครับ ง่ายๆครับ เศษไม้เล็กๆครับลงไปก่อนครับ เศษไม้เล็กลงไปก่อน แล้วก็กระดาษนะครับ กระดาษอะไรก็ได้นะครับ ชิชชู่อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ ได้ทั้งนั้นเลย แล้วเราก็จุดไฟนะครับ ใช้เทียนก็ได้นะครับ หยดหน่อย แล้วก็ตามด้วยไม้ครับ เศษไม้เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรเลย ลงตามเลยนะครับ แล้วก็จะลุกนะครับ ไฟจะลุก งามมากนะครับ สวยมากนะครับ หุงต้มได้นะครับ ไม่ใช่สาธิตให้ดูเฉยนะครับ ต้มให้ดูเลยนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ 5-10 นาทีถ้าน้ำเยอะนะครับ เราเตรียมไม้ไปด้วยนะครับ นี่ติดใหม่นะครับ ติดใหม่ เดี๋ยวจะลุกขึ้นสวยมาก ไฟนะครับ ติดสวยมาก ลมเข้าตรงนี้นะครับ ไม่งงนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ สอบถามได้นะครับ นะครับ สวยไหมครับ หรือเราจะใช้ปิ๊บสูง กว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ดี ปิ๊บสวยๆก็ได้นะครับ ตั้งเลยนะครับ หม้อใช้น้ำตั้งให้ดูเลยนะครับ อันนี้นะครับ หม้อเราหม้อใหญ่นะครับ ใช้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เราทำให้ท่านผู้ชมดู นะครับ เห็นครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ง่ายจริงๆครับ ถ้าหากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ นำไปใช้ได้นะครับ ง่ายมากครับ หรือว่าหากว่า อยากจะต่อยอดนะครับให้ดีกว่านี้ หรือติดตามดูคลิปของเราได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ